วันนี้อีกแล้วเดี๋ยวเขาก็จะ ตอบโต้อะไรเรามาอีกหรืออะไรอย่างเงี้ย
หนูขอพูดเป็นเรื่องครั้งสุดท้ายแล้วหนูทำหมดทุกอย่างแล้วไง ทุกอย่างแล้วจริงๆนะ แม้จะกราบเท้าขอโทษเอ่ย ถ้าคนไม่บริสุทธิ์ใจ ถ้าคนมันไม่จริงใจกับไอ้แค่ว่าโกหกตอแหล ยอมก้มกราบเท้าด้วยจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์อะ แต่บอกว่าไม่ใช่การละครไม่ใช่ละครช่องเจ็ดช่องสาม ก็ถ้าคิดได้แบบนั้นลี่ก็เคารพในการตัดสินใจของคุณก็ไม่เป็นไร ก็ไปสู้กันที่ศาลมันมีเหตุและผลของมันลี่ไม่ใช่คนที่อยู่ๆจะมาด่าเปล่าเปล่าเปล่าไม่ใช่นิสัยและไม่ใช่สันดาน อืมแล้ว นี่จะพูดอะไรลี่ลืม อ๋องอีกแล้ว อาถามใหม่
เขาบอกเราเหมือนลากเขาลงนรกแล้วก็แบบไปพูดดีกับเขาอะไร
เชื่อเรื่องกฎแห่งการกระทำไหม บางทีถ้าอยู่ใต้ตมมากมันอาจจะไม่รู้คำว่าบุญและบาป ถ้าไม่รู้บุญและบาปไม่เป็นไร เคยเห็นการกระทำของตัวเองไหม พูดว่าคุยกันหลังบ้านก็ได้นี่คุยมาสองปีแล้วค่ะ เคยฟังไหมล่ะ คุณคุยกับเรามาสองปีแล้ว เราทั้งร้องไห้เราทั้งอ้อนวอนเราทั้งขอร้อง ขอแค่ห้าหมื่นก่อนได้ไหมหนึ่งหมื่นบาทก่อนได้ไหม แล้วมันได้ไหม ถ้าการกระทำของคุณไม่เป็นแบบนี้อ่ะชีวิตคุณจะพังไหม ชีวิต สามีคุณจะชื่อเสียงของเขามันจะเป็นแบบนี้ไหม หัดโทษตัวเองสิ เงินที่คุณเอาไปอ่ะเป็นเงินที่ฉันลำบากอ่ะ ถ้าฉันไม่โดนใครโกงฉันจะไปขอเงินคุณเหรอ เงินของฉันฉันจะต้องก้มกราบเท้าขอร้องด้วยซ้ำไป ยังจะมีหน้ามาพูด ใส่ร้ายคนอื่นบางทีก็งงมากโตมาได้ยังไง
หมายความว่าเราเคยไปก้มกราบเท้าเขาเหรอ
ร้องไห้ให้เขาเห็นเลย
เพื่อจะขอเงินคืนอย่างนี้
เพื่อจะขอเงินคืน
ทำไมเราถึงต้องยอมทำแผนนั้นในเมื่อเราเป็นเจ้าหนี้อ่ะ
เราเนี่ย ขอน้ำหน่อยค่ะ รีบเพิ่งจะหายดีนิดนึง
เอาน้ำนะ
ลี่เนี่ย ไม่ใช่คนที่จะไป หาเรื่องใคร ลี่ต้อง ลี่เนี่ย ก่อนที่จะทำ กิริยามารยาทไม่ดีคือมันดีมาแล้วหลายครั้ง เราจะใช้ไม้อ่อนเสมอพี่จ๋า แม่หนูไม่สบายลูกหนูป่วยอยู่โรงพยาบาลนะเราพูดดีไปแล้วทั้งหมดแล้วไง มันไม่ได้ผลไง กับทุกคนมีกลุ่ม มีกลุ่มบางคนที่ไม่ชอบพอใจในกิริยาท่าทางอุปนิสัยจริตเยอะของลี่มันก้าวร้าวมันไม่ดี มันมีเหตุและผลคือ ถามหน่อยชีวิตของมนุษย์ทุกคนพี่จะขาวสะอาดอย่างเดียวหรือไงมันมีขาวกับดำ ชีวิตพี่จะใช้แต่ไอ้ ขาวตลอดชีวิตเลยหรือไงมันก็ต้องมีไอ้บำไอ้ดำมาแทรกบ้างไอ้ดำเนี่ยถ้าไม่มีใครมาทำร้ายมันอ่ะมันไม่ออกมาหรอก ถูกไหม ถามหน่อยคนทำร้ายพี่เนี่ย ไม่ต้องบอกว่าโกงพี่หรืออะไรก็แล้วแต่ เขาแค่มองตาพี่แบบ ก็ด่ากูในใจชิบหายแล้วถูกไหม อืม เพราะว่าลี่โดนกระทำไง ลี่โดนกระทำลี่รู้ว่าลี่เป็นคนพูดตรงพูดแรง แต่ลี่ไม่เคยทำร้ายใครนะ แล้วลี่ก็ไม่เกลียดคุณด้วย แม้แต่คนที่ว่าลี่อยู่ตอนนี้เอาเงินลี่ไปทุกคนเลย ลี่ก็ไม่เกลียดไม่โกรธไม่สาปไม่แช่ง เพราะเชื่อว่า ผลของการกระทำทำกรรมกับใครไว้ต้องได้รับกรรมแน่นอน
เราก็คือเหมือน เป็นความรู้สึกอัดอั้นเหมือนกันนะเวลาเขามา แซะเราแบบนี้หรือฟาดเราแบบนี้
คือแบบ ทำแค่รู้สึกว่า เราอะช่วยเหลือเขาตลอดเวลา มีอะไรยกหูโทรศัพท์ขึ้นทีไรก็พูดแต่เรื่องเงินก่อนเรื่องแรก แล้วลี่บอกแล้วว่าลี่ไม่มองข้อเสียลี่มองแต่พลังบวก เข้าใจไหม จนก็เหมือน ก็เหมือนความดีที่ลี่ความจริงใจของลี่ทุกคนก็มองว่าลี่โง่ไง เออลี่โง่ก็ได้ แต่มันมีแต่ความบริสุทธิ์ถ้าลี่ไม่บริสุทธิ์ทุกครั้งที่คนโกงลี่ลี่ไม่กลับมายืนสง่างามแบบนี้หรอก
ก็ตอนนี้ก็คือไม่น่าจะจบกันด้วยดีกับ เขาได้แล้วใช่ไหมถ้าอารมณ์เราดูพุ่งมากเลยตอนนี้
ไม่ใช่ลี่แค่แบบ อยากให้เขาวางบ้าง เป็นห่วงจริงๆนะ หนูพูดจริงๆว่าหนูอยากให้พี่วางวางซะ ความโกรธความแค้นนั้นน่ะพี่ถือพี่แบกเอาไว้อ่ะ หนูไม่ป่วยจิตนะแต่พี่จะป่วยจิต ถ้าพี่ไม่รังเกียจหนูยังพูดคำเดิมเพราะเมื่อก่อนไม่กี่เดือนที่ผ่านมา พี่อยากไปบวชเหมือนน้องลี่อยากไปอยากไปอยากรู้ว่าทำไมน้องลี่ถึง ถึง มีความสุขได้ทั้งทั้งที่ไม่เหลืออะไรเลย ถ้าพี่ไม่รังเกียจลดอัตราลดอีโก้ลดคำว่าครอบครัวของพี่ลงไปชื่อเสียงอะไรของพี่ลดมันไปเอาให้มันเหลือแค่หัวใจจิตหัวใจจิต จับมือลี่ ไปบวชด้วยกันไหม ลี่พูดจริงๆอยากให้พี่ตื่นแค่นั้นมันหนูไม่โกรธไม่เกลียด ถ้าเขาขอโทษหนูก็ยอมให้อภัยและหนูขอโทษไปแล้วเขาก็ไม่ยอมรับคำขอโทษ ที่พูดเนี่ยที่โมโหออกมาเพราะอยากให้เขาตื่นแค่นั้นแหละหนูอะตื่นแล้ว
หลังๆนี้ได้มีการพูดคุยกับเขาเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่ได้คุยเลย ไม่เคยได้คุยเลย อืม
เรากลัวไหมว่าเขาจะเอาคำสัมภาษณ์ของเราไปแบบเป็นเป็นในเรื่องของคดีความแบบฟ้องร้องอะไรอย่างเงี้ย
การใช้
ความประมาทอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหนูปิ่นประมาทอะไรเขาอีก หนูพูดเนี่ยหนูพูดด้วยความหวังดี
อย่างคำ อย่างคำพูดบางอย่าง
เออ
ตอจุดๆๆอย่างเงี้ยหรืออะไร
หนูพูดชื่อเขาหรือยัง เอ๊ะฉันพูดชื่อคุณหรือเปล่า เออถ้าพูดเอ่ยชื่อมา ก็มาฟ้อง ถ้าฉันไม่ได้พูดชื่อคุณตอนนี้ฉลาดแล้วนะ ฉันฉลาดแล้ว อย่า ไม่หลงกลเธอหรอก
ไม่หรอกมันนำไปสู่การคิดไปถึงเขาได้อะไรอย่างงี้ไง
เอาก็ถ้าเกิดเขาอยากรับก็เรื่องของเขาสิสมองเขาปัญญาเขาเขาอยากรับก็รับเอาค่ะไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าคุณไม่รับ ก็แล้วแต่
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเกิดขึ้นบนชั้นศาลก็พร้อมสู้ทุกอย่าง
ก็สู้ก็เราไม่ได้ เราพูดความจริงอ่ะเออคุณมาแขวะลี่ก่อนอ่ะ เออลี่ไม่เคยลี่ไม่ได้ไปแขวะคุณเลยคุณมาอยู่ๆมาแขวะลี่เพื่ออะไร
แล้วถ้า
เพื่อที่จะให้ลี่แบบ โมโหพูดแบบ
เดือดดาล
อือหืออีกแล้วอีกแล้ว รู้ทันแล้วค่ะ
แล้วถ้าเขาจะแก้ตัวว่า